เคยไหมคะพอตั้งใจจะเก็บเงินแท้ๆ แต่พอเห็นป้ายลดราคาเท่านั้นแหละค่ะ รู้ตัวอีกทีของก็เต็มมือไปหมดแล้ว หรือตั้งใจจะลงทุนอย่างมีเหตุผล แต่พอเห็นคนอื่นกำไรเยอะๆ ก็รีบกระโดดเข้าไปซื้อตามทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย
ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์เหล่านี้ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะคุณไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาด แต่คุณกำลังถูกสมองของตัวเองสั่งการอยู่ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เปลี่ยนชีวิตเริ่มที่ใจและการเงิน อี พี ที่ สามสิบ ครับ ผมดานี้ครับ
และตูหลูค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่น่ากลัวปนน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ สมองสั่งให้จน ห้ากับดักความคิดเรื่องเงินที่ต้องรู้
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเปิดโปงบั๊กหรือจุดอ่อนในสมองของมนุษย์ ที่ทำให้นักการตลาดและสถาบันการเงิน สามารถชักจูงการตัดสินใจเรื่องเงินของเราได้โดยไม่รู้ตัวครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดวิธีป้องกันตัวเองจากเรื่องราวแบบนี้ครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยค่ะพี่ดานี่ แล้วบั๊กที่ว่าเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรคะ
ในทางจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เราเรียกสิ่งนี้ว่า cognitive bias หรือความเอนเอียงทางความคิดครับ มันคือทางลัดในการคิดของสมองที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้น แต่บ่อยครั้งมันก็พาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองครับ
งั้นเรามาเริ่มที่กับดักข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อยากรู้แล้วว่าจะตรงกับที่ตูหลูเป็นอยู่หรือเปล่า
ได้เลยครับ กับดักความคิดข้อที่ หนึ่ง คือ confirmation bias หรืออคติยืนยันครับ มันคือแนวโน้มของสมองคนเราที่จะมองหา เชื่อ และตีความข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่แล้วเท่านั้น และจะพยายามหลีกเลี่ยง หรือมองข้ามข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเราไปครับ
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราอยากได้มือถือรุ่นใหม่มากๆ เราก็จะพยายามหาแต่อ่านรีวิวดีๆ หรือดูคลิปที่คนชมเยอะๆใช่ไหมคะ ส่วนรีวิวที่ติ เราก็จะรู้สึกว่า แหม คนนี้ใช้ไม่เป็นหรือเปล่า แล้วก็ปัดทิ้งไป
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และในโลกการเงินมันอันตรายมากครับ เช่น ถ้าเราเชื่อว่าหุ้น A จะต้องขึ้นแน่นอน เราก็จะเสพแต่ข่าวดีของบริษัทนั้น มองข้ามสัญญาณเตือนความเสี่ยงทั้งหมด พอมีคนมาเตือน เราก็จะหาเหตุผลมาโต้แย้ม เพื่อปกป้องความเชื่อของเรา สุดท้ายก็อาจจะทำให้เราติดดอยโดยไม่รู้ตัวครับ
น่ากลัวจังเลยค่ะ เหมือนเราสร้างกรอบป้องกันตัวเองจากความจริงที่เราไม่อยากได้ยิน แล้ววิธีแก้ไข confirmation bias นี่พอจะมีไหมคะพี่ดานิ
วิธีที่ดีที่สุดคือการจงใจหาความเห็นที่แตกต่างครับ ก่อนจะลงทุนหรือตัดสินใจซื้ออะไรครั้งใหญ่ ให้ลองตั้งใจค้นหาบทความหรือวิดีโอที่มีคนวิจารณ์ในแง่ลบดูบ้าง ลองสวมบทเป็นทนายฝั่งตรงข้าม แล้วหาเหตุผลมาหักล้างความเชื่อของตัวเอง การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ครบถ้วน และตัดสินใจได้บนพื้นฐานของข้อมูล ไม่ใช่แค่อารมณ์ครับ
เป็นการฝึกให้ตัวเองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเรา ต้องเอาไปใช้แล้วค่ะ แล้วกับดักข้อต่อไปล่ะคะคืออะไรคะ
กับดักข้อที่ สอง นี้ทรงพลังมาก และเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ ขายหมูและติดดอยครับ มันคือ loss aversion หรือการหนีความสูญเสียครับ งานวิจัยของ Daniel Kahneman เจ้าของรางวัลโนเบล ค้นพบว่าโดยธรรมชาติแล้ว สมองของมนุษย์จะรู้สึกเจ็บปวดจากการสูญเสีย มากกว่าความสุขที่ได้รับจากการได้มาเป็นเท่าตัวครับ
หมายความว่าการเสียเงิน พัน บาทจะทำให้เราเจ็บปวดมากกว่าความสุขตอนที่เราได้เงินมา พัน บาทแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ และความรู้สึกนี้เองที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนของเราอย่างมหาศาลครับ ในฝั่งของขายหมูก็คือ พอเราเห็นหุ้นที่เราซื้อมีกำไรขึ้นมานิดหน่อย เราจะรีบขายทันที เพราะเรากลัวว่ากำไรที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะหายไป หรือสูญเสียไป เรายอมแลกกำไรก้อนใหญ่ในอนาคต กับความสบายใจเล็กๆ ในวันนี้
โห อันนี้จริงมากเลยค่ะ พอพอร์ตเขียวนิดหน่อยนี่รีบเทขายเลย กลัวมันจะกลับมาแดง
ส่วนในฝั่งของติดดอย มันจะทำงานกลับกันครับ คือเมื่อหุ้นที่เราซื้อเกิดขาดทุน เรากลับไม่ยอมขายตัดขาดทุน หรือที่เรียกว่า cut loss เพราะการกดขายในตอนที่ขาดทุน มันคือการยอมรับความสูญเสียอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันเจ็บปวดมาก สมองของเราจะบอกให้เราทนถือต่อไป โดยหวังลมๆแล้งๆว่าเดี๋ยวมันก็คงจะกลับขึ้นมาเอง ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยมันกลับตกลงไปลึกกว่าเดิมทำให้เราขาดทุนหนักยิ่งขึ้นครับ
สรุปก็คือ เพราะความกลัวที่จะเจ็บปวดจากการขาดทุนนี่เอง ที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดไปหมดเลย ทั้งตอนที่ควรจะถือต่อ แล้วตอนที่ควรจะขายทิ้ง
เป็นกับดักทางอารมณ์ที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีต่อสู้กับความรู้สึกกลัวการสูญเสียที่รุนแรงขนาดนี้ได้อย่างไรคะพี่ดานิ
วิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับ loss aversion คือการนำอารมณ์ออกจากสมการให้มากที่สุดครับ และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำเช่นนั้นก็คือ การวางแผนล่วงหน้าครับ
วางแผนล่วงหน้าหมายถึง เราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ของเราไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก่อนที่คุณจะกดซื้อหุ้นหรือกองทุนใด ๆ ก็ตาม คุณต้องตอบคำถาม สอง ข้อนี้ให้ได้ก่อน และจดมันเอาไว้เลยครับ หนึ่ง คือ ราคาเป้าหมายในการขายทำกำไร หรือ take profit คือเท่าไหร่ และ สอง คือราคาที่จะขายตัดขาดทุน หรือ cut loss คือเท่าไหร่
อ๋อ
คือการตั้งกฎของเกมไว้ก่อนที่เราจะเริ่มเล่น ไม่ใช่ไปคิดตอนที่เกมกำลังสูสีและตื่นเต้น
ใช่เลยครับ เพราะตอนที่เรายังไม่ได้ลงทุน สมองของเราจะปลอดโปร่ง และใช้เหตุผลได้ดีที่สุด การตั้งจุดทำกำไรและจุดตัดขาดทุนไว้ล่วงหน้า จะเหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เราครับ พอราคาไปถึงจุดที่เรากำหนดไว้ เราก็แค่ทำตามแผนที่วางไว้ โดยไม่ต้องใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เราขายหมู เพราะอยากกำไรเร็ว และป้องกันไม่ให้เราติดดอย เพราะไม่กล้ายอมรับความจริงครับ
เป็นเทคนิคที่ต้องใช้วินัยสูงมาก แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นวิธีเดียวที่จะเอาชนะอารมณ์ของตัวเองได้จริง ๆ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ครับ มันคือการต่อสู้กับโปรแกรมตั้งต้นของสมองเราเอง ซึ่งก็นำเราไปสู่กับดักข้อที่ สาม ได้อย่างพอดีเลยครับ กับดักข้อนี้เกี่ยวข้องกับวิธีที่สมองของเราประเมินมูลค่าของสิ่งต่างๆ ครับ
น่าสนใจอีกแล้วค่ะ มันคืออะไรคะ
กับดักข้อที่ สาม คือ anchoring bias หรืออคติยึดติดครับ มันคือแนวโน้มที่สมองของเราจะยึดติดกับข้อมูลชิ้นแรกที่ได้รับอย่างเหนียวแน่น และใช้ข้อมูลนั้นเป็นสมอเรือ หรือเป็นจุดอ้างอิงในการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ที่ตามมาทั้งหมดครับ
อคติยึดติดเหมือนสมอเรือ หมายความว่าสมองของเราจะถูกตรึงอยู่กับตัวเลขหรือข้อมูลแรกที่เห็นเหรอคะ พอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะพี่ดานิ
ตัวอย่างที่คลาสสิกและเราเจอกันทุกวันคือ ป้ายลดราคาครับ สมมุติคุณเห็นป้ายราคากระเป๋าใบหนึ่ง เขียนว่า ราคาปกติ ห้าพัน บาท ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท
โอ้โห ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับ สมองของคุณตูหลูถูกยึดติดกับราคา ห้าพัน บาทไปเรียบร้อยแล้ว ราคา ห้าพัน บาทนั้นทำหน้าที่เป็นสมอที่ทำให้คุณรู้สึกว่าราคา สองพันห้าร้อย บาทนั้น ถูกมาก และเป็นดีลที่คุ้มค่าสุดๆ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ต้นทุนของกระเป๋าใบนั้นอาจจะแค่ แปดร้อย บาท และร้านค้าอาจจะไม่เคยขายในราคา ห้าพัน บาทเลยก็ได้ครับ
โอ้เหมือนโดนสะกดจิตเลยนะคะเนี่ย เราไม่ได้ตัดสินใจจากมูลค่าที่แท้จริงของมัน แต่ตัดสินใจจากส่วนลดที่เห็นเมื่อเทียบกับราคาแรกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และในโลกของการลงทุนมันก็ทำงานเหมือนกันครับ สมมุติว่าหุ้นตัวหนึ่งเคยมีราคาสูงสุดที่ สองร้อย บาท เข้ากับ ห้าสิบสอง week high แล้ววันนี้ราคาตกลงมาเหลือ ร้อย บาท นักลงทุนจำนวนมากจะรู้สึกว่ามันถูกมาก เพราะสมองของเขาถูกยึดติดอยู่กับราคา สองร้อย บาท โดยอาจจะลืมพิจารณาไปว่า พื้นฐานของบริษัทในวันนี้ มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว และราคา ร้อย บาท อาจจะเป็นราคาที่แพงเกินไปด้วยซ้ำครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราซื้อหุ้นมาที่ราคา ร้อยห้าสิบ บาท แล้วมันตกลงไปเหลือ แปดสิบ บาท เราก็จะไม่ยอมขาย เพราะใจเรายังยึดติดกับต้นทุน ร้อยห้าสิบ บาทของเราอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือ anchoring bias ที่ทำงานกับต้นทุนของเราเองครับ เรายึดติดกับราคาในอดีต จนไม่สามารถตัดสินใจตามสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างที่ควรจะเป็น มันคือกับดักที่ทำให้คนจำนวนมาก ซื้อของแพงโดยไม่รู้ตัว และไม่ยอมขายหุ้นที่ควรจะขายครับ
เป็นกับดักที่แนบเนียนมากเลยค่ะ เหมือนเราโดนป้ายราคาหลอกอยู่ทุกวัน แล้วเราจะถอนสมอเรือที่ว่านี้ออกจากหัวของเราได้อย่างไรคะพี่ดานี
วิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับ anchoring bias เนี่ยคือการหาจุดอ้างอิงใหม่ด้วยตัวเองครับ อย่าปล่อยให้ป้ายราคาหรือข้อมูลในอดีตมาเป็นสมอเรือให้เรา เราต้องสร้างสมอของเราขึ้นมาเองครับ
สร้างสมอของเราเองทำยังไงคะ
ก่อนจะซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งดูราคาที่ร้านนั้นบอกครับ ให้ลองใช้เวลาสัก ห้า นาที ค้นหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ลองเปรียบเทียบราคาสินค้าที่ใกล้เคียงกันจากแบรนด์อื่น หรือลองหามูลค่าที่แท้จริงของมันดู ส่วนในการลงทุนก็อย่าเพิ่งดูราคาในอดีตครับ ให้ลองประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นตัวนั้นจากปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบันก่อน เมื่อเรามีตัวเลขของเราเองอยู่ในใจแล้ว เราค่อยไปดูราคาตลาดครับ วิธีนี้จะช่วยให้เราไม่ถูกชักจูงโดยง่าย
เป็นการเตรียมข้อมูลของเราให้พร้อม ก่อนที่จะไปเจอข้อมูลของคนอื่น เยี่ยมเลยค่ะ
ครับผม และนั่นก็นำเรามาถึงกับดักข้อที่ สี่ ซึ่งเป็นกับดักที่เกิดจากสังคมรอบข้างเราครับ
เกี่ยวกับคนอื่นเหรอคะ
ใช่เลยครับ กับดักความคิดข้อที่ สี่ คือ bandwagon effect หรืออิทธิพลของกลุ่มครับ มันคือแนวโน้มที่คนเราจะทำหรือเชื่อในสิ่งต่างๆ มากขึ้น เพียงเพราะเห็นว่าคนอื่นจำนวนมาก ก็กำลังทำหรือเชื่อในสิ่งนั้นอยู่ พูดง่ายๆก็คือไม่อยากตกขบวนนั่นเองครับ
อันนี้เจอบ่อยมากค่ะ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย เวลาเห็นคนแห่กันไปคาเฟ่เปิดใหม่ เราก็อยากไปบ้าง เห็นคนเขาซื้อหุ้นตัวไหนกันเยอะๆ เราก็อยากซื้อตามบ้าง กลัวจะตกรถไฟขบวนสุดท้าย
ถูกต้องครับ ในโลกการเงิน Bandwagon Effect คือสาเหตุหลักของการเกิดภาวะฟองสบู่ และการติดดอยหมู่ครับ เวลาที่สินทรัพย์บางอย่างกำลังเป็นที่นิยม และราคากำลังพุ่งสูงขึ้น ผู้คนจะแห่กันเข้าไปซื้อตามๆกัน ไม่ใช่เพราะเข้าใจในพื้นฐานของมัน แต่เป็นเพราะความกลัวที่จะพลาดโอกาส หรือ โฟโม ครับ
แล้วสุดท้ายพอฟองสบู่แตก คนที่เข้าไปทีหลังสุด เพราะกลัวตกรถ ก็คือคนที่เจ็บตัวหนักที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สมองของเรามีโปรแกรมดั้งเดิมที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เพราะในอดีตการอยู่คนเดียวหมายถึงความไม่ปลอดภัย แต่ในโลกการเงิน การคิดและทำตามคนส่วนใหญ่โดยไม่ไตร่ตรอง มักจะนำไปสู่ความหายนะเสมอครับ
ฟังดูแล้วการทำตามคนส่วนใหญ่นี่น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ แล้วเราจะฝึกให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกันจาก bandwagon effect นี้ได้อย่างไรคะ
วิธีที่ดีที่สุดคือการยึดมั่นในหลักการของตัวเองครับ ก่อนจะลงทุน เราต้องมีแผนการและเกณฑ์การตัดสินใจที่ชัดเจนเป็นของเราเองเสียก่อน เช่น เราจะลงทุนเฉพาะในธุรกิจที่เราเข้าใจ
เราจะซื้อเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเราจะขายเมื่อราคาถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นต้น
เหมือนการสร้างกฎของเราเองขึ้นมา แล้วก็ทำตามกฎนั้นอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าคนอื่นจะทำอะไรก็ตาม
ถูกต้องครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์มีคำพูดที่โด่งดังมากว่า จงกลัวเมื่อคนอื่นกำลังโลภ และจงโลภเมื่อคนอื่นกำลังกลัว ซึ่งนี่คือหัวใจของการต่อต้าน bandwagon effect เลยครับ มันคือการฝึกให้ตัวเอง คิดและตัดสินใจอย่างอิสระ ไม่ใช่แค่ไหลไปตามกระแสครับ
เป็นความท้าทายทางจิตใจที่สูงมากเลยนะคะ แต่ผลตอบแทนก็น่าจะคุ้มค่า เอาละค่ะ มาถึงกับดักข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะพี่ดานิ ข้อนี้คืออะไรคะ
ครับสำหรับกับดักความคิดข้อสุดท้ายนี้ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจของเราเองครับ ข้อที่ ห้า คือ overconfidence bias หรืออคติมั่นใจเกินไปครับ
มั่นใจเกินไปเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือแนวโน้มที่คนเรามักจะประเมินความรู้ ความสามารถ และความแม่นยำในการตัดสินใจของตัวเอง สูงกว่าความเป็นจริงครับ โดยเฉพาะหลังจากที่เราประสบความสำเร็จมาเล็ก ๆ น้อย ๆ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราเพิ่งเริ่มลงทุน แล้วบังเอิญได้กำไรจากหุ้นตัวแรก เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เรานี่มันเซียนหุ้นชัดๆ การลงทุนนี่มันง่ายจริง ๆ เลย
นั่นแหละครับ คืออาการของ overconfidence เลยครับ ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้จะทำให้เรากล้าเสี่ยงมากขึ้นทำการบ้านน้อยลง และเริ่มไม่ฟังคำเตือนของใคร พอตลาดเปลี่ยนทิศทาง เราก็จะปรับตัวไม่ทัน และขาดทุนอย่างหนักในที่สุดครับ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ความมั่นใจที่มากเกินไปโดยปราศจากความรู้ที่แท้จริง คือยาพิษทางการเงินดีๆ นี่เองครับ
แล้วเราจะรักษาระดับความมั่นใจของเราให้พอดีพอดี ไม่มากจนเกินไปได้อย่างไรคะพี่ดานิ
วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับ overconfidence bias คือการถ่อมตัวและเรียนรู้อยู่เสมอครับ เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ความสำเร็จในอดีตไม่ได้การันตีความสำเร็จในอนาคต ตลาดการเงินเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมายครับ
เหมือนเป็นการยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดและพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด
ถูกต้องครับ การจดบันทึกการตัดสินใจลงทุนของตัวเอง หรือที่เรียกว่า investment journal เป็นเครื่องมือที่ดีมากครับ มันจะช่วยให้เราได้ทบทวนว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าถูกต้องในวันนั้น มันให้ผลลัพธ์อย่างไรในวันนี้ เราจะได้เรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวของตัวเองอย่างเป็นระบบ และทำให้ความมั่นใจของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากขึ้นครับ
เป็นการปิดท้าย ห้า ข้อที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ
ครับ และนั่นก็คือ ห้า กับดักความคิดเรื่องเงินที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ทั้ง confirmation bias loss aversion anchoring bias bandwagon effect และ overconfidence bias จะเห็นว่าทั้งหมดนี้คือโปรแกรมทางลัดในสมองที่ทำงานโดยอัตโนมัติครับ
ใช่เลยค่ะ และถ้าเราไม่รู้จักมัน เราก็จะตกเป็นเหยื่อของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว
ดังนั้นการตระหนักรู้ว่ามีกับดักเหล่านี้อยู่ คือก้าวแรกและก้าวที่สำคัญที่สุดในการป้องกันตัวเองครับ มันคือการเปลี่ยนจากการตัดสินใจโดยใช้สัญชาตญาณมาเป็นการตัดสินใจโดยใช้สติ และข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่า การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ไม่ใช่การลงทุนในหุ้นหรือทองคำแต่คือการลงทุนในการทำความเข้าใจสมองของตัวคุณเอง
เป็นคำคมที่เฉียบคมมากเลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ใน ห้า กับดักความคิดนี้ มีข้อไหนที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่า นี่มันฉันเลยบ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ พวกเราจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
และถ้าชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเครื่องมือในการป้องกันตัวเองทางการเงินใน อี พี ต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ